พวกเราเนี่ย บางคนเนี่ยธรรมะเนี่ยอาจารย์พูดซ้ำแล้วฟังอีกแม่งก็ไม่เก็ต แต่จนวันหนึ่งเนี่ยล้างตีนพ่อแม่ แกก็พูดเรื่องเดิม อาจารย์ค่ะเก็ตแล้วค่ะ ก็คือขี้หู หลุดแล้ว นะ บางคนเนี่ย ไปบวชเรียนบวชพระแต่ไม่เคยดูแลพ่อแม่เลยอันนี้ก็บวชให้ตายหาก็ยาก ทีนี้ตัวที่จะทะลุออกมาได้หลังจากเราเปิดวาล์วแล้ว วาล์วของอะไรฮะ
ความกตัญญู
กตัญญู พอเปิดวาล์วเสร็จ วินนะครับ
ญา
วิญญาณนะนี่คือฟองปฏิจจะใช่ไหม ตรงนี้มีเวทนา บวกลบครบเลยนะผัสสะนี่ควบโอเคละเป็นมนุษย์ละเกิดเป็นมนุษย์ละโชคดีละอ่ะแล้วออกต้องเปิดอะไรก่อน
เปิดขั้ว
เปิดวาล์วโอเค
เปิดวาล์ว
อยู่ไหน โอเคเปิดวาล์ว gratitude โอเค ดูดีๆมันเหมือนมันเหมือนอะไรเนี่ยวงนี้ Circle ญี่ปุ่นเรียกว่า เอนโซ เอนโซ แต่ก็จะเขียนอย่างนี้โอเค เห็นสัญลักษณ์ Zen ไหม เคยเห็นไหม Zen น่ะ
ไม่
กลับไปเมืองไทยจะเป็นห้างเป็นร้านอาหารโอเคแม่งทำเขาจะเสียหมด ทำไมเขาต้องเขียนแล้วแบบมีช่องว่าง
เพราะจะได้ออกมาได้
แล้วถ้าดูดีเขาจะใช้พู่กันที่มันจะมีรอยแบบเหมือนกับขาดขาดแหว่งๆเนี่ย เพราะมันคือแต่ละชั้นของ วิญญาณตอนที่มันเกิดอาการ เนอะยัง ทำไงจะโป้งออกมาอย่างนี้ได้ ตรงนี้มี pressure นิพพานอยู่ตรงนี้นิพพาน P เท่ากับ N R T R V Gas law easy มากเรียนมาตั้งแต่ม สี่ ม ห้า
ไม่ได้เรียนเรียน
อันนี้ P คือ แรงดันแก๊ส ที่มันจะต้อง แหวก บอลวาล์วตรงนี้ออกไปโอเค บอลวาล์วบอลวาล์วเรียกบอลวาล์วไหม ยิงยุคกลมๆอยู่ตรงนี้แค่ เราต้องแหกบอลวาล์วไว้ได้แค่ เหมือน release valve อะ ต้องแหกออกไปให้ได้ <coughs> ซึ่ง pressure ต้องแรงพอนะแล้วขั้วต้องมาอยู่แนวนี้ด้วย
อืม
ถ้าโชคร้ายอยู่ข้างล่างก็ไม่ได้ นะ
อืม
ทีนี้ค่า P ที่จะวิ่งไปตรงนี้ Pressure ตรงเนี้ย P ตัวนี้สำหรับอาจารย์แล้วคือปราณ
อืม
ปราณ ไม่ใช่ประจวบ แต่มันประจวบเหมาะพอดีใช่ไหม ปราณคือ บางคนก็เรียกชี่บางคนก็เรียกชี่ ญี่ปุ่นเรียก เค ไอ ขี้ขี้ ขี้ขี้ปราณโอเค โอเค ประเดี๋ยวจะเป็นคำว่าอานาปราณสติ
อืม
วิชาที่เราจะเรียนนี้กันชื่อ อานาปราณ ปราณเห็นยัง ส ติ อานาปานสติแปลว่า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก we breathing in we breathing out โอเคไหม <coughs> พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เริ่ม เริ่มตัว V กับตัว R นี่ก่อนนะ R นี่คือ constant N นี่คือกัมโม กัมแต่ตัวนี้อาจารย์เป็น G U M กัมโอเค กัมโม โม น้ำแบบ เอช ทู โอ โอเคมีสิบแปดกรัมเท่ากับหนึ่งโม แม่งเบสิกเคมีไม่รู้ช่างหัวมันโอเคเดี๋ยวคนลืมจบเคมเอ็นนะเว้ยเคมเทคเคมเทคนี่ กรัม is mean your กรรมกามา กามาโมนโอเค กรรมโม ถ้าทำกรรมดีมาเยอะ pressure จะเป็นยังไง ก็สูงก็จะสะสมกรรม สร้างสมนำทำแต่ความดีโอเค ใหญ่ชั่วชีวีมีแต่ไร้ผล อาจจะไปร้องเพลงแบบนี้ ดูถูกตัวเองเปล่าๆนะ ไม่ต้องไปสนใจ อันนี้จะช่วยไม่ได้เพราะมันมันผ่านไปแล้วมันมาไงก็มาอย่างนั้น โอเคแต่อย่าอิจฉาเพื่อนที่เขาบรรลุธรรมก่อนอะไรก่อนมันก็เราก็ทำของเราไป ซึ่งมีตัวแปรอื่นไหม
อืม
ก็ไม่เป็นไรเลยชาติก่อนมึงทำกรรมมาแค่นี้มึงยังมีอีกตั้งหลายตัว
อืม
อ่าสำหรับอาจารย์ตัวเนี้ยคือ regulation ศีล ศีลเขียนไงวะ
ศีลา
ศีลน่ะศีลน่ะ
แปด
ศีลน่ะห้า พวกแกสี่บางครั้งห้าแปด สิบเนนโอเค เบบี้ สองร้อยยี่สิบเจ็ดสามร้อยสิบ แต่นี้สามร้อยสิบไม่มีละเถรวาทเขาไม่ให้มี ถ้าอยากจะบวชก็ไป มหายานได้ไม่เป็นไรหรอกขำๆใช่นะ และความแรงต่างกันนะ แต่ถึงชวนพวกเราว่า ถ้ามีโอกาสวันพระเนี่ยถือศีลแปดบ้างอาจารย์เองก็เหมือนกัน แต่ถ้าวันนั้นเป็นวันที่มีการเลี้ยงใหญ่มีดินเนอร์อะไรสำคัญก็
แปะเอาไว้ เลื่อน
ภาษา พี่น้องในทางใต้เนียดเนี่ย ติดด้วยกันติดด้วยกัน
แปะเอาไว้
เนี่ยอย่างมาวันนี้ติดวันพระทั้งสามวัน แล้วกูก็กินสนั่นเลย เดี๋ยวกลับไปอาจารย์ก็ ไปจะไปชดใช้โอเค เพื่ออะไรเพื่อเพิ่มพลังของ pressure เนาะ นั่นนี่คือความสำคัญทำไมว่าต้องห้าต้องแปด สิบไม่ได้เพราะแก่เกิน เนน สองร้อยยี่สิบเจ็ดก็จะแรงแต่จำเป็นไหมมันแค่สองตัวแปร แต่เสือกไปหงุดหงิดคือเป็นผู้หญิงบวชไม่ได้ไปยิงเอาปั๊บเพิ่ม ต้องระวังนะ วิญญาณเกิดจิตเกิดขี้โมโหขึ้นมาแม่งพอกเลยนะเว้ยตกลงคุ้มไหมเนี่ย ไอ้เฮียก็หืออยากจะบวชพระเป็น แล้วตัวมึงก็มาโกรธชาวบ้านเขา แล้วสร้างคนอื่นโกรธมึงอีกก็ใส่เข้าไปอีก โอเคอ่ะไปได้ pressure เพิ่มแต่เปลือกก็เพิ่มด้วย <laughs> เศร้า อ้าวทีนี้ T กับ V คืออะไร T ก็คือทำซ้ำๆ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 ทำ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 เก่งมาก ทำอะไร สิบหกขั้นตอนเดี๋ยวจะมีพูดถึง อานา ปานะสติตัวนี้ สิบหก step แบ่งออกเป็นสี่คูณสี่ ในสี่เนี้ยก็คือ มหา สติปัฏฐานสี่นั่นเอง ซึ่ง กายในกายเวทนาในเวทนา ทำในธรรมโอเค สี่แล้วคูณสี่ เดี๋ยวเราจะคุยอันนี้กัน ทีนี้ V V คืออัตราตัวตน ถ้า P อยากให้ P เพิ่ม V ต้องลด อันนี้คือทาน ทาน ทานความเห็นแก่ตัวออกไป คำว่าทานไม่ใช่ว่าไปใส่บงใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นทานแบบหนึ่งแต่มันไม่เจ๋งนะทานที่ดีกว่าไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ที่ดีกว่าคือละ ละตนละนิสัยละสันดานนั้นการปฏิบัติธรรมทางพุทธคือดัดสันดาน ปฏิบัติธรรมมาหลายปีตอแหลเหมือนเดิมมึงมาผิดทางแล้ว นะถือถือศีลไปเป็นแม่ชี ตอแหลอยู่ในวัดทั้งวัน นะเข้าโรงครัวก็กัดกันอยู่ในโรงครัว มันไส้อิจฉากันไม่ใช่แล้วมึงแม่งทำศาสนาเสียหมด ปฏิบัติธรรมต้อง ยิ่งฝึกยิ่งนิสัยดี แต่เราเวลาไปวัดเนี่ยก็อย่าไปเพ่งโทษคนที่วัด วัดคือโรงพยาบาลบ้า ดังนั้นคนที่โรงพยาบาลส่วนใหญ่คือ คนไข้ ที่เป็นบ้า เมื่อไปวัดต้องไปหาใคร หมอที่โรงพยาบาลน่ะใคร หลวงพ่อดิ ไปหาครูบาอาจารย์ไปหาพระที่วัดยกเว้นคนไข้ เอาจีวรมาใส่ อันนี้ อันนี้ก็ดูให้ดีๆโอเค แล้ววัดมันก็มีหลายแบบ วัดสั่งสอน วัด ศิลปะวัฒนธรรมโอเคไหมวัดมีหลายแบบต้องไปถามหลวงพ่อพยอมดู บางวัดเขาก็เป็นวัดทางสังคมเป็นโซเชียลวัด ว่าท่านก็ไม่ได้หลวงพ่อท่านก็ช่วยเราจัดงานวัดงานบวชงานนี่แล้วเต็มไปหมดเลย ก็ท่านก็เลยแบบนึง บางวัดก็วัดสงบ แล้วมึงก็ไปสงบของมึงเองแต่บางวัดสอนอ่ะนั่นคือครูบาอาจารย์สอน เลือกให้ดีๆนะ ไม่ใช่ไปเจอวัดแล้วก็ บางคนไปวัดแล้วก็ยี่วัดเนี้ยชีตอแหล ก็แสดงว่ามึงอ่ะเสือกไปดูคนไข้ในโรงพยาบาล เขาให้ไปหาใคร
หาหมอ
แล้วก็บอกเนี่ยแม่ชีพงพระวัดเนี้ยแม่งตอแหลเหี้ยเร็วๆเต็มหมดเลยวัดกระจอกคุณผิดแล้ว โรงพยาบาลดีเนี่ยคนไข้ต้องเยอะจริงไหม
คนไข้อาการหนักเป็นพิเศษ
นั่นก็ อาการหนักเป็นพิเศษแล้วมักจะอยู่ข้างหลวงพ่อ ไอ้พวกโรคจิตเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆพระอะไร จ่ายตังค์กันเข้าไปอยู่ใกล้พระก็มี ใช่ใช่ยัง คนนี้ป่วย อ้าวแล้วพวกหายไปแล้วเขาอยู่โรงพยาบาลกันไหม เขาก็กลับ ทำงานตามเขาหายแล้วเขาก็จะมาวันนักขัตฤกษ์วันใหญ่ๆก็กลับมาเยี่ยมครูบาอาจารย์ง่ายๆต้องดูวันอย่างนั้น ก็หายป่วยแล้วมึงจะรักษาทำไม นี่คนเราไม่เป็นไง เป็นพุทธพอไปวัดพุทธเจอชีห่วยๆพระชั่วๆก็เลยเปลี่ยนศาสนาซะงั้นน่ะเนี่ยโง่ สามาถึงตรงนี้แล้ว ไม่มีวิจารณญาณไม่มีกำกึด
อืม
บอกหูดำบอกหูเดียม เข้าใจยัง คือไม่มีเฉลียวไม่มี second thought ก็หลงกลเวทนาบวกลบ <coughs> ไหลกลับไปวัดอลัชชีหมดเห็นไหม เพราะเอาใจกิเลสตัวเอง แล้วก็หลอกตัวเองว่าถูกจริต จริงไม่ใช่ ไม่ใช่ถูกจริต ครูบาอาจารย์ที่ดีเป็นคนกระทืบจริตเรา ดัดจริตเรา แก้จริตเรา ให้สันดานดีขึ้น ถึงจะเรียกว่าไปวัดครับ ให้ครูบาอาจารย์ดุด่ามากเท่าไหร่ แสดงว่า ท่านรักเราท่านแก้ไขเรา โอเค ท่านพยายามแก้ไข รู้สังเกตหลวงปู่หลวงพ่อ ท่านก็พูดประมาณตรงๆทั้งนั้นน่ะ ท่านไม่เลี้ยงไข่ เพราะต้องการให้พวกเราหลุดพ้น ไม่อยากให้มาติดเวทนาบวกลบตรงนี้ เงินทองไม่ใช่สิ่งสำคัญ โอเค ต้องการตัวทีเยอะๆ อาจารย์ขอทีเยอะๆ อาก็แล้วแต่มีผัวเสือกศีลแปดอีบ้า คุณมีผัวคุณถือศีลแปดทุกวันเนี่ย คุณก็ไปสอบตกเรื่องอื่น คือไม่ทำหน้าที่ให้เรียบร้อย วาวปิด วาวเป็นเรื่องความรับผิดชอบในหน้าที่ <coughs> พุทธมหายานแคร์ที่สุดเลยคือ responsibility คุณเป็นเมียเสือกไปบอกว่าถือศีลแปดไม่นอนกับผัว ไม่ได้ ไม่ได้ อาจารย์ไม่เคยสอนแบบนั้น <coughs> เต็มที่ โอเค แต่วันดีคืนดีก็ต้องบอกผัวว่าไง
เมนมา
ไม่บอกเขาไปเลยว่า อ่ะอย่างสมมติบางคนเขาเอาวันเกิดตัวเอง เช่นวันจันทร์ ขอถือศีลแปด <coughs> ชัดเจนไหม
ชัดเจน
ก็ชัด บางคนก็ช่วงเข้าพรรษา เขาก็บอกให้ชัดเจน โอเค ก็พิจารณานะ คือขอให้ทำบ้างนะแปดอะ แล้ว แล้วถ้าเป็นไปได้ก็มังบ้างได้ไหม นะ นิดนึง นิดนึง แล้วอย่าถือศีลจนประสาทแดก จะเพลแล้วแม่งเดือดร้อนกันหมด เห็นแม่ชีบางคนไหม เพลแล้วแม่งคณะจัดงานประสาทแดกกันหมด กูต้องฉัน กูต้องฉัน ไอ้นั่นอยากแดกแล้ว ห่วงเรื่องแดกเรื่องฉันทั้งวัน
กินอะไร
เยอะเรียกว่าล้น ล้น เคย เคยเจอคนล้นล้นไหม คือมันเวอร์อะ ปฏิบัติธรรมถ้าเวอร์ศีลจะไปเสียหายปฏิจจ์ ศีลเป๊ะ แต่ทรมานตัวเองเดือดร้อนชาวบ้านขึ้นเลยครับ ศีลแปลว่าปกติ <coughs> ศีลคือลมหายใจเข้าปกติ ลมหายใจออกปกติเว้ย แล้วไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน เอ็งถือศีลแล้วผัวมึงมีปัญหาลูกมึงมีปัญหา